ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้แอดมินกาผ้า เอฟ ซี มาตามต่อโพนพระนะคะ เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณเนาะค่ะอยู่นี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากแปลงเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนะคะเมื่อนี้จะพา เอฟ ซี มาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ โพนพระนะคะ รอบที่แล้วแอดมินก็ทำการไลฟ์สดไปเนาะค่ะ งวดนี้ก็สิได้มาตามติดไปพร้อมๆกันนะคะว่า ปู่โพนพระเพิ่นจะมีแนวทางบ่เนาะค่ะ มาตามเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้นัดหมายปู่ไว้นะคะ
ไอ้ลืมเบอร์เจ้าข่อยเลยข่อยบอกข่อยเลย
ค่ะ
โอ
แม่นประสาท
้ ย
ข่อยคนประสาท
เขาเจ้าว่าเอามีมีปูมาถามหาดิว่าซั่นว่าโอ้เกิดมันเอาเต็มๆจน
ค่ะ
ก้อนที่รถ นิสสันน่ะลากไอ้อะนิสสันปากมันจะมาหน่อยมันเปล่าไอ้ขันบ่
ครับ
พุทธเขาแล้วแล้วลากให้ข่อยไปไปจอดตั้งสามคันก็บ่จอดไปข่อย
โอ้
รถข่อยเฝ้าการโอ้ยลากทีเดียวกากากากเลยมัด ว่าโยมไม่กี่ไร่แล้วคือบ่ลากรถให้กูไปซ่อมนะวะ
อืม
บ่อยากได้มันก็ว่าได้ได้หารถคันนั้นหาสาม
โอ้ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอกราบนมัสการปู่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ห้าสาม ห้าสามเจ็ด
ค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสค่ะปู่
กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
ปูว่านั่นดอก
มาทางนี้พอดีก็อยาก
ปูเป็นบ่เป็นคนบ่เป็นปูให้เลขแต่ว่าปูเป็นลิมิตมาบอกปูปูก็เว้าไปสล้า
โอ นิมิตบ่ค่ะ
อ่ามันจะเลขลิมิตเลยปู
โอ้นิมิตว่าจังไดแน่ค่ะ ปู่งวดนี้
อืม ปูก็ตีรักเต็มนั่ง รักหนึ่งละหน่วยหนึ่งนะ หนึ่งละ ปูก็คือปูหยดทิ้งหยดปูตุ้ย
อ๋อ
ออกคือออกไปเลย
ปู่ อืม
ถามพอสงสัยแล้ว
ค่ะ
เลขปู กินกันกับเลขแม่ออก
เออ
ให้ปู ถามหามาอยู่นี่มาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งวดนี้บ่ค่ะ
ปู
หมดวัง
ปูครับเอานั่นไปผมนะ ถังอยู่ข้างปู
นี่สามหาเนี่ยเงือดข่อยน้ำข่อยทำไข่เงือดงั้นน่ะรถเขารถข่อยขาดรถกับ
มันเกิดเสานั่นเพิ่นเนี่ย
รถนั่นข่อย
ถอยก่อนไม่ออก
โอ้โห
เอาอันนั้นถอยก่อนคนได้เสา
โอ้ยหนักค่ะปู่ ค่ะ
ตะปูได้เลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเพิ่นเด็ดวันนี้เพิ่นเด็ดเด็ดหนึ่งหา
เด็ดเด็ดหนึ่งห้า
เดี๋ยวโต
หนึ่งหานบ่ครับ
โต โตนั่นมาอีหลีห้า ห้าหกเกต
โอ้
หนึ่งห้าห้าหกเจ็ด
สามตัวห้าหกเจ็ด
สองตัวห้า
สิบห้ามีแค่นั้นเลข ได้มีแค่นั้น
ปู่นิมิตว่าจังไดเนี่ยค่ะงวดเนี้ย
เมื่อปูว่าได้ปูบอกคักๆเลยปูว่าได้ตัวเลยอ้อมได้แอมได้รังนอก
เป็นหนูยินบ่
หนึ่งสองศูนย์บอกคักๆเลยถือว่าถือกระยา
เพิ่น หนึ่งสองศูนย์
เรียกผู้ผมสั้น
มามาเขียนเป็นตัวให้เลยบ่ค่ะปู
เป็นเห็นไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นเลยมีมีหนึ่งสองศูนย์
เรียกผู้มาก กับมี
มีหยังแน่ค่ะปู
มีที่มีที่แปด
คะ
ที่แปด
สี่แปด
ที่แปดที่เก้าครับ ที่
สี่แปดสี่เก้า
แล้วว่าตัวกันมันดอก
ค่ะ
กัน
สามตัวมีหนึ่งสองศูนย์กับอีหยังก็ค่ะ ปูว่าว่างั้น
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
แต่เด่นเจ็ดมันนี่
ห้า
เลขนั้นเด่นเจ็ด
หกเจ็ด
มันมีเลขสองสองจุดสามจุด
อืม บัดนี้ปูเน้นตัวใดค่ะ ปู
ตัวบนหนึ่งบนได้คักนา เรื่องอยู่แล้วมันครับ
ครับมื้อนี้แหละครับหลวงปู่
<laughs> เอ้า แล้วโทรหากูเยอะปะ
ว่าครับ
นั่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยกูโทรสองเทื่อ
อืม
มือกูสิโรคความ
ลืมลืมโทรศัพท์ไป
กูสิโรคความผู้ดีแหละจะเอาเงิน บ้านนี้ใบรับใบที่เสียครับ โรงพยาบาลอุดรมาสองหมื่นหกพันสิบเอ็ดบาท
อืมเป็นหยังค่ะเนี่ย
ส้นล้อคนบนสัมผัสก็เจ๋ง
อืม
ที่เขานัดกันมามาหาปูเขาบอกนายพันโทรมาบอกอุดร ผมบ่มีการไปเว้าได้หรอกปู ผมเว้าบ่ได้
ห้าหกเจ็ดอยู่ป่ะครับปู่
มีมีตัวใดแน่ปูอันเอาเอามาเบิ่งไกลๆนะคะ
นี่แหละนี่แหละ เอา
ค่ะมันโอ้ค่ะนี่
มีหลายตัวเยอะกันไหม
ห้าหกเจ็ด
มีตัวเด่นหนึ่งหากับแม่นบ่ปู
อืม มีหาเลขปูเยอะได้
ค่ะ หนึ่งหา
เยอะได้แล้วมันนะ
อืม
ห้าหกเจ็ดโอ้หนึ่งสองศูนย์
ห้าหกเจ็ดเขาก็ ห้าหกเจ็ดก็เลขปูเยอะได้น่ะ
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งห้า
เขากองสลากหรือคนว่า
สี่แปดสี่เก้า
เงินมาเนาะวะ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ด
ว่าได้ไปใส่
ห้าหกเจ็ด
สำรวจทุกวัดบ่ครับ
สี่แปด
ค่ะ
สี่เก้า
มีตัวใดแน่
หนึ่งห้า
มีอยู่เฉพาะนี่
ได้ยักบาทมึง ฟังงวดมันออกตามหาได้ซื้ออะไรบ้าง
บ่ได้ครับหลวงปู่ ผมหลายเทื่อเราได้แต่ตัวเลขหาซื้อบ่ได้
ไปวนหาเบอร์โทรเนี่ยเจ้าว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลเบิดก่อน
เล่าให้ข่อยยังดีว่าก็ชื่อเบอร์บ่ได้โอ้ตายแล้วบ่โทษดอก
ยังนั่น
เอาว่ะ
แปดสองก็มีบ่ครับ
แล้วก็สิมาดอก
เป็นไร
ตัวเก่าละครับ
อัน
เลขกัน
สองแปดกับแม่นบอกปู
เลขกันเลขกันปุ๊บ
เลขกันบ่ค่ะ
อ๋อ สองแปดตัวกัน
แยกตัวเดียวทนๆเลยพี่เจียน
สองแปดตัวกัน
ตัวพุ่นมาน่ะมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์มา แต่ นั่นนี่คอย เด็กกันตัวเด็กกัน
อ่า
ไม่เข้า
นี่เลขกันว่าซั่น นี่ค่ะนี่สีชัดเจน ก็กัน คือ
พเยี่ยมผมมาหาเห็นบ่เห็นเลย เยี่ยม
หนึ่งสองศูนย์
เยี่ยมมันสวย
แอดมินจะหันให้ตรงๆนะคะเนาะนี่คือเลขปูนะคะ หนึ่งสองศูนย์ สี่แปดสี่เก้าหนึ่งห้าสองแปดตัวกัน
ถ้า ถ้าอาจารย์อาจารย์คำเลาะได้ตัวไหน รัดมา ขาดหน่อยน่าไล่นี่ใกล้บ่ผมรัดก็ดิน เฮ้ยใกล้เขาว่าปลากล้วยป่ะเนี่ย
จดไว้เนาะค่ะเอฟ
มันมาสิบ่
ซี ทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเลขปูเพิ่นก็เน้นๆออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าอัน
หญ้าซุ่มบกซุ่มเจ็ด
เข้าตลอดแม่นบ่ปูอันแนวทางจากปู
ห้อยล่ะ เขาอยู่นี่แหละเขาครับอยู่
ส่วนมากเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะบ่บ่ค่อยพลาดเนาะ
แต่ว่า ผู้ไปซื้อบ่ได้เที่ย
อ๋อค่ะคือนี่
บ่ได้เงิน
คือ คัดออกมาแล้วเนาะค่ะ ปู
ว่ามันบางสั่นทั้งโตตรงโตกันเลย
คัดออกมาแล้ว อืมค่ะเอา อันนี้คือสูตรเต็มเต็มๆเนาะค่ะ สูตรเต็มเต็มๆแต่ว่าอันที่ปู คัดออกมาสิมีในวงกลมนะคะ แอดมินกาได้จดใส่ กระดาษไว้ต่างหากแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือที่ปูคัดออกมา
เลขเลข
ส่วนมากกับเขาตลอดเนาะค่ะ ปูเนาะ
ครับ
ค่ะ ทางช่องก็มีโอกาสได้มาสัมผัสแนวทางจากปูให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
ครับไม่ออก
โอ้เขาถือกันเป็นแถบเลยบ่ปู
เพราะอาจารย์พ้น บ้านนั้น วัดดอนคาบ้านคุณรู้ดังอูอ่ะ ไปนอน
ค่ะ คันเลขปูนี่สิอันเลยบ่ค่ะ
โอ้ยมาซื้อเขาบ่เขาฉีดดอกฉีดดอกบ่ได้ก็บ่เอาเขาเลยบ่เอา
อืม
เลยบ่ได้เงินจักแค่ หนึ่งหนึ่งคือกันอันเบิดนี่กันนี่ก็ญาติพี่น้องฟังฟังโยมบอกอยู่
อืม นี่บ่ค่ะ
ไอ้ครูอันที่ เว้ยมันเป็นหยังก็เลยข่อยฝันเอาอยู่ซื่อข่อยเจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าคืออันเอาบ่บ่บ่ได้อันนั่นแหละปู
อืม <laughs> คือว่าคันเลขปูปล่อยออกมานี่สิอันตลอดเลย
ไม่ออกก็ขายให้อยู่ เอ้ยตั้งว่าโอ้ยกรรมหยังน้อปูคือสิ
โอ้ ค่ะบ่ธรรมดา ค่ะ
เลยบอกง่ายจ้ะบ่ต้องมารีมิตมาบอกมันเป็นอันเบิดละบ่ได้เงิน
เอา คันมีโชคมีลาภก็พ่อได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาเนาะปูเนาะค่ะ
แม่สาระสาระ
นี่คือแนวทางปูเพิ่นให้โชค
อันนี้เฮ็ดขุดเฮ็ดขุดให้ผู้สิบวชไหมผู้ก็เลยให้เฮ็ด้ให้
โอ เฮ็ดกุดให้ปูบวชใหม่
ผู้บาแล้วก็จ้างต่างๆทั้งทั้งหา ทำบุญนะบอกโยม
เฮ็ดเองมันบ่ค่ะเนี่ย
โยมโยมเฮ็ด
อื
ผู้บา
ม
กับลูกชายปูนี่แหละเป็นแหละ
ค่ะ
มาจากบัดดุงเหมือนกัน
พระสิมาใหม่
ผู้เป็นคนแถวนี้ผู้ผู้คนมันดุงพุ่น
เอาค่ะเอา
แต่ว่าผู้คนคนบ้านอำเภอสะไคร้จังหวัดหนองคาย
สาธุ
ผู้บริอยู่ไกลนี่
อันนี้อันนี้อันลูกถวายไว้ให้ปู่เลย
ใกล้นี่ เอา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 โอ้ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะกาแฟกาแฟด้วยค่ะปู่ค่ะเอามีโชคไม่มัน
จ้าใจเนี่ยจ้า
ไม่เด
อายุวัน้นะสุขะพลังเด้อโยม
อปู่ ค่ะสา
คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ธุค่ะ ค่ะอวยอวยพรให้ เอฟ ซี นำแน่ค่ะปู่
อาวันตุสาปมังกลังลาขันตุสา ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงช่วยท่าน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพาลัง เจริญเจริญพร
สา ธุค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางนะคะ เอฟ ซี กับ เบิ่งไว้พิจารณาถ้าชอบก็ตามปูถ้าบ่มักกับพานเนาะค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ในคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆร่ำด้วยกันสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ